กล่องขนมของลูน่า ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่มีต้นแอปเปิลสูงกว่าบ้าน และแมวพูดได้ เฉพาะตอนกลางคืน มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อว่าลูน่า เธอเป็นเด็กที่ชอบทำขนม แต่ไม่ชอบแบ่งขนมของตัวเองให้ใครเลย ทุกเช้า ลูน่าจะตื่นขึ้นมาทำขนมด้วยสูตรลับที่เธอคิดเอง เช่น คุกกี้ข้าวโพดกรอบโรยกลีบดอกไม้แห้ง หรือเค้กกล้วยอบด้วยไอน้ำจากกาต้มน้ำร้อน แล้วเธอจะเก็บทุกชิ้น ใส่กล่องไม้ใบเล็กๆ ล็อกด้วยกุญแจ วางไว้ใต้เตียง ลูน่าเรียกมันว่า ขนมปลอบใจ เอาไว้สำหรับวันที่รู้สึกแย่ เธอบอกกับตัวเองอย่างนั้น แล้วก็จริง ในวันที่เพื่อนลืมชวนเธอไปเล่น หรือวันที่เธอตอบคำถามผิดในห้องเรียน เธอจะปีนกลับขึ้นห้อง แอบเปิดกล่องขนมใต้เตียง แล้วนั่งกินคนเดียว ขนมไม่ได้อร่อยที่สุดในโลก แต่มันทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีใครสักคนเข้าใจเธอ แม้จะเป็นแค่ขนมของเธอเองก็ตาม จนวันหนึ่ง ลูน่าได้ยินเสียงร้องแปลกๆใต้หน้าต่าง เป็นลูกแมวขนปุย สีเทา ตัวเปียกฝน ตัวสั่น ตัวนิดเดียวเหมือนขนมปังมินิ เธออุ้มมันขึ้นมา วางใส่ผ้าขนหนูแล้วนั่งนิ่งๆ ลูกแมวไม่พูดอะไร เพราะตอนนั้นยังไม่ถึงกลางคืน แต่มันสั่นมาก และในจังหวะนั้น ลูน่านึกถึงขนมชิ้นหนึ่งที่อยู่ในกล่องใต้เตียง ขนมที่เธออบเมื่อคืน เพราะรู้สึกเหงาเป็นพิเศษ โดยไม่คิดอะไรมาก ลูน่าเดินไปหยิบมันมาวางข้างๆลูกแมวอย่างเงียบๆ ไม่รู้ว่าลูกแมวกินหรือไม่กิน แต่ตอนนั้นลูน่ารู้สึกแปลกๆ เหมือนเธอกำลังกินขนมเองอยู่ในใจ เหมือนขนมนั้นแบ่งเป็นสองชิ้นในความรู้สึก ในวันต่อๆมา ลูกแมวเริ่มพูดได้ แน่นอนเพราะว่ามันเป็นแมวในหมู่บ้านนี้ มันไม่ได้พูดอะไรมาก นอกจากคำว่า ขอบคุณ วันละคำเดียว แต่ลูน่า กลับทำขนมเพิ่มทุกวัน วางไว้ตรงหน้าต่างบ้าง ในกระเป๋าเพื่อนในห้องเรียนบ้าง หรือบางครั้ง ก็แอบวางไว้ที่โต๊ะครูใหญ่ ที่ดูดุ แต่เธอรู้ว่า แอบเคยร้องไห้ในห้องพักครู จนวันหนึ่ง เพื่อนคนหนึ่งเดินมาหาเธอแล้วพูดว่า ขนมของเธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีคนเข้าใจฉันเลย ขอบใจนะ ลูน่านิ่งไปครู่หนึ่ง และตอบว่า ก็มันแค่ขนมที่ฉันเคยทำไว้ เวลาที่ฉันไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน คุณเคยมีขนมปลอบใจแบบลูน่าไหม มันคืออะไร คุณเคยแบ่งมันให้ใคร โดยไม่ตั้งใจหรือเปล่า บางทีความเมตตาที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากการอยากให้ แต่มันเริ่ม ตอนที่เราเงียบๆรับฟังตัวเอง และค่อยๆเผื่อแผ่ความเข้าใจนั้นออกไปอย่างธรรมชาติ